สวัสดีค่ะ ได้เวลาของรายการข่าวการศึกษาแล้วนะคะ คุณผู้ชมพบกับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ วันนี้เราพบกันในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เริ่มต้นกันที่ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการค่ะ แถลงข่าวเปิดวิสัยทัศน์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เร่งปฏิรูปการศึกษาสร้างเด็กไทยสู่พลเมืองโลกพร้อมเสริมคณะทำงานคนรุ่นใหม่ช่วยขับเคลื่อนนโยบายที่สำคัญ ดร.คุณหญิงกัลยาโสภณพนิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การขับเคลื่อนนโยบายเพื่อปฏิรูปการศึกษาไปสู่ตัวผู้เรียนมีหลายประเด็นและมีความคืบหน้าเป็นอย่างมากค่ะ แม้ต้องเผชิญกับความท้าทายหลายด้านโดยเฉพาะสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ส่งผลกระทบใหญ่ต่อการศึกษา และในฐานะที่กำกับสภาการศึกษาหรือสกส เตรียมที่จะผลักดันสกส เป็นองค์กรหลักด้านการศึกษาค่ะ โดยในปีนี้มีงานหลักที่สำคัญคือการปรับเปลี่ยนหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการจากกลุ่มสาระวิชาเป็นหลักสูตรฐานสมรรถนะ และจะยังขับเคลื่อนนโยบายผ่านสามกลไกนั่นก็คือความทันสมัย ความเท่าเทียม และความยั่งยืนเพราะถือเป็นหัวใจในการพัฒนาคนไทยให้มีคุณภาพและเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศ รวมไปถึงสร้างให้เป็นพลเมืองโลกค่ะ พร้อมเดินหน้าปฏิรูปการศึกษาทั้งทางด้านโครงสร้างและการปฏิรูปไปสู่ตัวผู้เรียนโดยตรง เพื่อวางรากฐานการศึกษาไทยให้สอดรับกับโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ในอนาคต โดยคุณหญิงกัลยาได้กล่าวเพิ่มเติมว่ากระทรวงศึกษาธิการภายใต้การกำกับดูแลของตนจะยังมุ่งขับเคลื่อนนโยบายและเร่งเดินหน้ารวมไปถึงต่อยอดใน เจ็ด โครงการสำคัญต่อเนื่อง นั่นก็คือ หนึ่ง โครงการ Coding for All ที่จะเดินหน้าขยายผลขับเคลื่อนทุกภาคส่วน เพื่อกระจายการเรียนรู้ให้ครอบคลุมทุกกลุ่มทุกอาชีพและทุกช่วงวัย ซึ่ง Coding นะคะคือทักษะที่เด็กไทยและคนไทยทุกคนต้องมีถือเป็นทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ สอง โครงการบริหารจัดการน้ำโดยชุมชนตามแนวพระราชดำริที่ได้เริ่มขยายผลสู่ชุมชน ปัจจุบันได้มีการเปิดหลักสูตรชลกรรุ่นที่หนึ่งไปแล้ว เพื่อปั้นนักบริหารจัดการน้ำในชุมชน ซึ่งได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีค่ะ โดยวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีจะเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญ มีเป้าหมายคือการช่วยเหลือเกษตรกร ให้มีน้ำกินน้ำใช้แก้ปัญหาความยากจนอย่างยั่งยืน สาม โครงการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์แนวสร้างสรรค์ผ่านสื่อร่วมสมัย เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย ด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีสมัยใหม่ พร้อมฝึกให้มีการคิดเชิงวิพากษ์ค่ะ สี่ โครงการสร้างมิติใหม่การศึกษาด้านวิทยาศาสตร์ ผสานศาสตร์และศิลป์ เปลี่ยนจาก สเต็ม เป็นสตรีม วิทยาศาสตร์พลังสิบ ลดความเหลื่อมล้ำ ขยายโอกาสให้กับนักเรียนได้เรียนวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรมอย่างกว้างขวาง เน้นการปฏิบัติประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันค่ะ ห้า โครงการการศึกษาที่เท่าเทียม สร้างโอกาสให้กับเด็กด้อยโอกาสและเด็กพิการ พัฒนาทักษะชีวิตผ่านการเรียนรู้ การศึกษาไทยต้องไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง หก โครงการอาชีวะฐานวิทย์ สร้างวิชาชีพคนไทยรุ่นใหม่ ป้อนคนสู่ภาคอุตสาหกรรม ตอบรับโลกดิจิทัลค่ะ และ เจ็ด โครงการยกระดับการศึกษารอบด้าน เปลี่ยนรูปแบบการเรียนการสอน ปรับการประเมินผล เพื่อให้เป็นไปตามรูปแบบที่สอดรับกับโลกในปัจจุบัน นอกจากนี้ค่ะ ในงานยังได้มีการเปิดตัวคณะที่ปรึกษาและคณะทำงานคนรุ่นใหม่ และทีมผู้เชี่ยวชาญหลากหลายด้าน ซึ่งล้วนเป็นบุคลากรที่มีความรู้มีความสามารถ นำโดยนายภูมิสันเสนีวงศ์ณอยุธยา นางดารุณวรรณชาญพิพัฒนชัย รองศาสตราจารย์ดานุวัฒน์สาคริก นายเมธีอรุณหรือเมธีลาบานูน และนายเมธวินอังคทวานิชเป็นต้นค่ะ